ปัญหาการกำหนดงาน Assignment ทฤษฎีของปัญหาการกำหนดงานนะคะ เป็นวิธีการแก้ปัญหาการมอบหมายงานได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยนักคณิตศาสตร์ชาวฮังการีชื่อดรโคอิงค่ะ มีหลักการโดยทั่วไปก็คือ การลดค่าตัวเลขในตารางตามวิธีการทางคณิตศาสตร์ อันจะทำให้เกิดค่าศูนย์ในตาราง และจะใช้ตำแหน่งที่มีตัวเลขศูนย์ปรากฏอยู่นั้น เป็นเครื่องกำหนดงานที่ดีที่สุดต่อไปค่ะ ความสำคัญของปัญหาการกำหนดงานนะคะ ปัญหาการกำหนดงานมักจะนำไปประยุกต์ในลักษณะของการตัดสินใจ มอบหมายงานตำแหน่งต่างๆ ให้แก่พนักงานที่มีอยู่หลายคนค่ะ หรือจัดให้พนักงานรับผิดชอบเขตการทำงานนั้นๆ ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการกำหนดงานที่เหมาะสมที่สุดกับแต่ละคนแต่ละงานค่ะ ตัวอย่างที่จะยกมาวันนี้นะคะ ก็คือการทำขนมครกค่ะ เรามาดูงานแต่ละขั้นตอนของการทำขนมครกนะคะ ซึ่งคนที่หนึ่งทำงานที่หนึ่งได้ห้านาทีค่ะ ทำงานสองได้สิบนาทีค่ะ ทำงานสามได้สี่นาทีค่ะ ทำงานสี่ได้สี่นาทีค่ะ และทำงานห้าได้สิบนาทีค่ะ ซึ่งเวลาการทำงานของแต่ละคนได้ดังนี้ค่ะ
จากโจทย์เราใช้การคำนวณแบบ minimize ที่ใช้ minimize เพราะว่าเราต้องการคำนวณเวลาในการทำขนมครกที่สั้นที่สุด ขั้นตอนแรกการคิดแนวนอน ให้เราสังเกตเลขที่น้อยที่สุดของแต่ละแถวแนวนอน ยกตัวอย่างแถวแรก มีเวลาการทำงานก็คือ ห้า นาที สิบ นาที สี่ นาที สี่ นาที แล้วก็ สิบ นาที เลขที่น้อยที่สุดก็คือ สี่ นาที นำเลข สี่ มาหักออกจากทุกจำนวนในแถว ทำแบบนี้ให้ครบทุกแถว
ต่อจากขั้นตอนแรก นำผลลัพธ์จากที่คิดในแถวแนวนอนมาคิดในแถวแนวตั้ง ให้ดูเลขที่น้อยที่สุดของแต่ละแถวแนวตั้ง ยกตัวอย่างแถวแรกมีเวลาการทำงานก็คือ หนึ่ง สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เลขที่น้อยที่สุดก็คือเลขหนึ่ง นำเลขหนึ่งมาหักออกจากทุกจำนวนในแถวแนวตั้ง ทำแบบนี้ให้ครบทุกแถว แล้วมาลากเส้นผ่านศูนย์ให้ได้มากที่สุดค่ะ
จากผลลัพธ์การลากเส้นได้ ห้า เส้นซึ่งเท่ากับคนและงาน สามารถกำหนดงานได้ดังนี้ โดยเริ่มจากแถวที่มีศูนย์น้อยที่สุด คือแถวที่ สอง ได้งานที่ ห้า และแถวที่ สี่ ได้งานที่ สี่ และคนที่เหลือได้ดังนี้ครับ
หลังจากกำหนดงานเสร็จแล้วนะคะ คนที่หนึ่งงานที่หนึ่ง คนที่สองงานที่ห้า คนที่สามงานที่สาม คนที่สี่งานที่สี่ คนที่ห้างานที่สองค่ะ นาทีรวมกันการทำงานนะคะ คือห้าบวกห้าบวกห้าบวกสามบวกห้าเท่ากับยี่สิบสามนาที เป็นเวลาที่น้อยที่สุดในการทำขนมครกค่ะ